6xDuck Presents Survival Island เกาะสวาทหาดนรก วันนี้พี่เป็ดมีโปร YouTube ที่ถูกที่สุดมาแนะนำ YouTube Premium ราคาพิเศษ 69 บาท ใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ใช้พรีเมียมแล้วดียังไง คือทุกคนจะได้ดูคลิปแบบไม่มีโฆษณาคั่น จะล็อกหน้าจอไว้ยังไง ก็ยังฟังสปอยช่อง 6xDuck ได้แบบมันๆแล้วยังแถมฟรี YouTube Music ให้ฟังเพลงแบบลื่นๆไม่มีสะดุด มีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง ใช้อีเมลตัวเองก็สมัครได้ ติดโปรเก่าก็สามารถย้ายได้เลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสมัคร ก็แอดไลน์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ หรือสแกน QR Code ได้เลย โอเคครับ แล้วก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับ 6xDuck ด้วยนะครับ หญิงสาวคนหนึ่ง เธอกำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเล และเธอว่ายจนมาถึงเกาะร้างแห่งหนึ่ง เธอนอนพักเหนื่อยที่ริมหาดนั้น พร้อมกับนึกย้อนไปยังเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ เธอมีชื่อว่าเจนนิเฟอร์ เธอกับแจ็คแฟนหนุ่ม และเกลเพื่อนสนิทของเธอ พร้อมทั้งบิลแฟนของเกล ทั้งหมดเดินทางเพื่อมาพักผ่อนในช่วงวันคริสต์มาสนี้ ระหว่างทางรถได้ขับผ่านขบวนพาเหรดโดยเกลได้บอกว่านี่คือเทศกาลมาดิกาสมันเป็นการฉลองในวันอังคารเพื่อสารภาพบาป หรือในภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าวันอังคารอ้วน โดยวันนี้คนที่มาเข้าร่วมจะกินแต่อาหารที่มีไขมันสูง ก่อนเข้าสู่ช่วงอดอาหารในฤดูเลินซึ่งเป็นพิธีกรรมของชาวคริสต์ เมื่อมาถึงท่าเรือ พวกเขาได้เจอกัปตันริชาร์ด เขาเข้ามาแนะนำตัว พร้อมแนะนำลูกเรือมานูเอลและเปเป้ ซึ่งสาวๆนั้น พวกเธอดูจะสนใจมานูเอลเป็นพิเศษ ขณะที่มานูเอลกำลังขนสัมภาระอยู่ ได้มีหญิงสาวชื่อว่ามาเรีย ซึ่งเธอเป็นอดีตคนรักของเขา เธอได้เข้ามาต่อว่ามานูเอล และจนถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน ก่อนที่เธอจะเดินจากไปด้วยความแค้น จากนั้นทั้งหมดได้ออกเดินเรือเพื่อท่องเที่ยว บรรยากาศบนเรือเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ทั้งหมดนั่งดื่มกินกันอย่างมีความสุข แจ็คได้ชวนมานูเอลให้ดื่มกับเขา และก็ชวนเขาพูดคุยด้วย แต่มานูเอลก็ปฏิเสธ จากตรงนี้จะดูเหมือนว่าแจ็คจะไม่ค่อยชอบขี้หน้ามานูเอลสักเท่าไหร่ หลังจากดื่มกินกันเสร็จ แจ็คกับเจนนิเฟอร์ก็ได้เข้ามาในห้องพักและมีสัมพันธ์กัน โดยที่มานูเอลที่อยู่ห้องข้างๆได้ยินเสียงทุกอย่าง โดยตอนแรกเขาก็ไม่ได้สนใจ แต่ตอนหลังมันทนไม่ไหวเลยต้องแอบฟัง ซึ่งในตอนนั้นทางด้านมาเรียกำลังทำพิธีอะไรบางอย่าง มันเป็นพิธีมนต์ดำเพื่อทำของใส่มานูเอล วันรุ่งขึ้นทั้งหมดมาพักผ่อนกันที่ดาดฟ้าเรือ แจ็คที่กำลังโทรศัพท์อยู่ และดูเขาจะหงุดหงิดที่ต้องรอเบียร์เป็นเวลานาน ตอนนั้นมานูเอลได้นำมาการิต้ามาให้กับสาวๆ พร้อมนำเบียร์มาให้กับแจ็ค แต่เหมือนเขาจะไม่ค่อยพอใจนัก กัปตันที่ได้เห็นเหตุการณ์ จึงเดินลงมาต่อว่าลูกน้องของตัวเองในห้องครัว ว่าอย่าไปยุ่งกับลูกค้า เขาสั่งอะไรมาก็ให้ทำไป มานูเอลเลยสวนกลับไปว่าแจ็คมายุ่งกับเขาก่อน และไม่เคยให้เกียรติกันเลย กัปตันจึงโมโหไล่ลูกน้องคนเก่งลงจากเรือ ซึ่งเขาก็ไม่ได้แคร์แต่อย่างใด เขาหยิบแว่นตากันน้ำแล้วเดินออกไปจากห้อง แต่ก็ไม่ทันสังเกตว่าผ้าที่เขาโยนไปนั้นมาติดไฟบนเตาแก๊ส ในเวลานั้นบรรดาหนุ่มๆกำลังสนุกกับการตกปลาเกลที่อยู่ด้านบนได้เห็นกลุ่มควันจึงได้แจ้งกัปตันให้รีบเข้าไปดูเขาวิ่งเข้ามาดูก็พบว่าไฟไหม้ห้องครัวอย่างรุนแรงและไฟมันลุกลามจนควบคุมเพลิงไม่ได้เขาจึงสั่งให้ทุกคนลงเรือเล็กเพื่อเอาชีวิตรอดจากนั้นเรือก็ได้เกิดระเบิดขึ้นแต่ก็ยังโชคดีที่ทุกคนลงเรือชูชีพมาแล้วแต่ข่าวซวยก็ยังไม่หมดพวกเขาต้องเจอกับพายุฝนกระหน่ำจนทำให้เรือล่มและพลัดหลงกัน เจนนิเฟอร์นั่งอยู่บนชายหาดเธอได้เห็นร่างกัปตันริชาร์ดลอยน้ำมาและเธอได้ช่วยเขาขึ้นมาบนฝั่งจังหวะนั้นมานูเอลได้โผล่ออกมาแล้วพยายามช่วยชีวิตกัปตันเอาไว้แต่ก็ไม่ทันการกัปตันได้ตายไปแล้ว เจนนิเฟอร์ได้ถามหาคนอื่นๆแต่ชายหนุ่มก็ไม่เห็นใครเลยทำให้เธอเสียใจไปอย่างมากก่อนที่พวกเขาจะช่วยกันฝังศพให้กัปตันริชาร์ด เช้าวันรุ่งขึ้นบรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยทะเลเพราะเกาะแห่งนี้น่าจะอยู่กลางทะเลแคริบเบียนเจนนิเฟอร์นอนหลับอยู่ใต้ซากเรือที่เธอเอามาบังแดดบังฝนส่วนมานูเอลเขาได้ออกมาหาอาหารประทังชีวิต จากนั้นทั้งสองคนได้พูดคุยกันก่อนที่จะสรุปกันว่าพวกเขาต้องสร้างที่พักขึ้นมาซึ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ด้วยดีหลังจากสร้างที่พักกันเสร็จเรียบร้อยมานูเอลก็สังเกตเห็นว่าเจนนิเฟอร์ไม่ค่อยร่าเริงดูเศร้าๆเขาจึงชวนเธอให้มาว่ายน้ำเล่นด้วยกันกับเขาตอนแรกเธอก็ดูเขินแต่ก็ทำตามเพราะทั้งเกาะไม่มีใครเลย เธอถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงท่าเรือมานูเอลเล่าให้ฟังว่ามาเรียตั้งครรภ์และต้องการแต่งงานกับเขาแต่เขาก็ปฏิเสธพร้อมกับขอเลิกกับเธอมันเลยทำให้เธอโกรธมากก่อนที่เขาจะถามเรื่องราวของเจนนิเฟอร์แต่ดูเหมือนหญิงสาวจะไม่ค่อยอยากจะตอบสักเท่าไหร่ทำให้ทั้งคู่โต้เถียงกันเล็กน้อยหญิงสาวจึงเดินท่องๆขึ้นมาบนฝั่ง และก็เข้าสู่วันใหม่เจนนิเฟอร์กับมานูเอลได้ปรับความเข้าใจกันและยินดีเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมานูเอลได้ออกมาหาอาหารตามปกติเขาได้ล็อบสเตอร์มาหนึ่งตัวแต่ขากลับเขาได้พบแจ็คนอนอยู่บนโขดหินจึงได้ช่วยเขากลับมาบนฝั่งด้วย เจนนิเฟอร์ที่เห็นว่าแฟนของตัวเองยังไม่ตายก็ดีใจและมีความสุขมากทั้งคู่ได้พบหน้ากันอีกครั้งด้วยความดีใจแจ็คได้กล่าวขอบคุณมานูเอลแต่ก็เหมือนว่าในใจเขามีอะไรบางอย่างซ่อนงำอยู่ แจ็คได้นอนพักจนรู้สึกดีขึ้นแล้วก็เดินออกมาจากกระท่อมปอก็เห็นแฟนสาวของมานูเอลสนิทกันเกินไปเขาจึงนั่งจุดไฟเพื่อรอสองคนนั้นและทั้งคู่ก็ได้กลับมาพอดีแจ็คก็เริ่มพูดจาแขวะใส่สองคนนั้นโดยบอกว่ามานูเอลไม่เชื่อใจเขาถึงไม่ยอมให้มีดไว้กับเขาแล้วก็แขวะแฟนสาวว่าเธอคงมีความสุขมากสินะที่อยู่ที่นี่ทำให้ทั้งคู่เซ็งแล้วก็เบื่อหน่ายเลยพากันหนีไปว่ายน้ำเล่นกัน สักพักแจ็คก็ตั้งสติได้เลยมากล่าวขอโทษเจนนิเฟอร์ที่กำลังขึ้นมาจากน้ำก่อนที่เขาจะลงไปแช่น้ำเพื่อดับอารมณ์ร้อน แจ็คได้มาหาน้ำมะพร้าวกินพอดีกับเจนนิเฟอร์เดินเข้ามาแจ็คจึงเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าทำไมมานูเอลถึงมีแว่นกันน้ำติดตัวมาเหมือนกับว่าเขารู้อะไรบางอย่างแต่เจนนิเฟอร์ก็บอกว่าแจ็คคงจะคิดมากไปเองมานูเอลคงจะพกติดตัวเอาไว้ตลอด พอดีกับตอนนั้นมานูเอลกำลังจะลงน้ำไปหาอาหารแจ็คที่ได้เห็นจึงตะโกนขอให้เจนนิเฟอร์ไปกับเขาด้วยหญิงสาวที่ไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นักแต่ก็ต้องยอมทำตามที่แจ็คสั่ง ทั้งคู่ได้มาดำน้ำตรงแนวปะการัง ซึ่งมานูเอลจับได้ล็อบสเตอร์อีกครั้ง จากนั้นทั้งคู่ก็ขึ้นมาบนฝั่ง และพวกเขาต้องเจอกับเรื่องประหลาดใจ พอแจ็คทำการสร้างกระท่อมให้กับมานูเอลพร้อมกับขุดเอาของจากศพกัปตันมาใช้ เจนนิเฟอร์ไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่แจ็คก็ตอบแบบกวนๆไปว่า คนตายไปแล้วจะใช้ของพวกนี้ไปทำไม และกระท่อมหลังนี้ก็เล็กเกินไปที่จะอยู่กัน3คน เขาจึงสร้างอีกหลังให้กับมานูเอล ซึ่งเหตุผลจริงๆแล้ว มันมาจากความหึงหวงของแจ็คที่มีต่อทั้งคู่นั่นเอง ทั้ง3คนได้มานั่งกินอาหารกัน หญิงสาวได้เล่าให้แฟนหนุ่มฟังว่ามานูเอลเคยเรียนวิศวกรรมโยธา แจ็คที่ยินกับพูดจาดูถูกว่าเรียนมาสูงแต่สร้างกระท่อมแบบนี้เนี่ยนะ มานูเอลเกิดอารมณ์โมโห จึงขอให้แจ็คหยุดพูดจาดูถูกเขา แต่แจ็คก็อารมณ์ขึ้นและบอกเหตุผลจริงๆว่าต้องการให้มานูเอลเลิกมาเกาะแก่กับเจนนิเฟอร์ มานูเอลจึงตัดบทด้วยการจะเลิกหาอาหารให้ และไม่ช่วยเหลือแจ็คกับแฟนอีกต่อไป แจ็คเองก็ต้องการแบบนั้นอยู่แล้ว ก็ประกาศว่าจะหาอาหารกินเองได้ เจนนิเฟอร์และแฟนหนุ่มได้ออกมาหาอาหารแต่ก็แห้วได้เพียงแค่หอยตัวเล็กๆเท่านั้นผิดกับทางมานูเอลที่ได้ปลามามากมาย แจ็ครู้ว่าส่วนใหญ่มานูเอลจะไปจับปลาแถวแนวปะการัง เขาจึงตัดสินใจจะไปที่นั่นบ้างทิ้งให้แฟนสาวของเขานั่งกินหอยที่รสชาติห่วยเกินจะบรรยายอยู่คนเดียว เจนนิเฟอร์ได้เดินมาที่กระท่อม ตอนนั้นเองมานูเอลนั่งกินปลาดิบอยู่ เขาชวนเธอมากินด้วยกัน แต่หญิงสาวก็ปฏิเสธ และบอกมานูเอลว่าถ้าแจ็ครู้เขาจะโกรธและเธอจะมีปัญหา มานูเอลจึงบอกว่าเขาจะไม่พูดอะไรถ้าเธอจูบเขา ซึ่งตัวเขาเองก็อยากจะจูบเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ แต่หญิงสาวก็ไม่เล่นด้วยทำให้ชายหนุ่มไม่ฝืนใจและสัญญาว่าจะไม่พูดอะไรที่ทำร้ายหญิงสาวเด็ดขาด เธอจึงยอมมากินปลากับเขาด้วย แถมก่อนกลับเธอได้หอมไปที่แก้มมานูเอลหนึ่งฟอดเพื่อขอบคุณ ตอนนั้นแจ็คที่ได้ปลาตัวเล็กๆกลับมาพอดี และเตรียมที่จะย่างปลากิน มานูเอลจึงตะโกนบอกว่าปลาสีเหลืองมันมีพิษ เขาเลยกล้าๆกลัวๆที่จะกินมัน แถมก็ยังสงสัยว่าแฟนสาวจะไปกินอาหารของมานูเอลมาเธอได้บอกว่าไปขโมยมาต่างหาก แต่เมื่อแจ็คกลับถามมานูเอลคำตอบที่ได้คือเธอไม่มีทางขโมยมันไปได้ ถ้าอยากได้เขาก็ยินดีจะให้ และพวกเขาก็ได้ย่างปลากินกัน ยกเว้นตัวสีเหลือง แต่ดูเหมือนจะไม่เพียงพอ จึงได้มาหาเพิ่มที่ริมหาด จังหวะนั้นแจ็คได้สังเกตเห็นควันไฟลอยขึ้นมาจากกระท่อมของมานูเอล เขาปรี่เข้ามาด้วยความโมโห หาว่าชายหนุ่มขโมยไฟแช็กไปจุดไฟ พอเอาเท้าดับไฟของมานูเอลซะ ซึ่งนั่นทำให้ชายหนุ่มฟิวขาด จนทั้งคู่ได้ฟาดปากกัน สุดท้ายแจ็คเดินมาเอาปลาของมานูเอลไป พร้อมกับตั้งหน้าตั้งตาทำสามงาม เพื่อเอาไว้ใช้จับปลาให้ได้ วันถัดมาแจ็คแอบหยิบแว่นกันน้ำของมานูเอลลงทะเลทำให้ชายหนุ่มที่รู้ตัวถึงกับเดือดดาลและหยิบฉมวกไม้เตรียมไปจัดการกับแจ็ค แต่เจนนิเฟอร์เธอได้มาฉุดกระชากร่างถูห้ามมานูเอล แต่สุดท้ายทั้งคู่ได้มีสัมพันธ์กันอย่างหวานซึ้งอยู่ที่ตรงริมชายหาดซะอย่างนั้น เมื่อทุกอย่างผ่านไปมานูเอลได้ชวนเจนนิเฟอร์มาอยู่ด้วยกัน แต่เธอก็ทำไม่ได้ และขอให้มานูเอลอย่าพูดเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วมานูเอลแอบหลงรักเจนนิเฟอร์ตั้งแต่แรกเห็นอยู่แล้วด้วย ทั้งคู่แยกย้ายกันเข้ากระท่อม ตอนนั้นแจ็คได้หาปลาเสร็จพอดี เขาได้โยนแว่นกันน้ำคืนให้มานูเอล พร้อมกับเอาปลามาโชว์แฟนสาว แต่ก็รู้สึกผิดสังเกตบางอย่าง เพราะมานูเอลไม่โวยวายที่เขาเอาแว่นไป จึงได้คาดคั้นกับแฟนสาวว่าเกิดอะไรขึ้น จนเขาได้รู้ความจริงว่าทั้งคู่ได้มีสัมพันธ์กันแล้ว แจ็คทั้งใจสลายและเสียใจกับสิ่งที่เขาได้รับ เขาบันดาลโทสะลากตัวเจนนิเฟอร์ออกมาให้มานูเอลพร้อมกับเดินหายไป แจ็คมาพักใจอยู่ริมผาพร้อมกับหาอาหารทำอุปกรณ์ดำน้ำไว้ใช้เอง ทางด้านเจนนิเฟอร์ เธอเป็นห่วงแฟนหนุ่มที่ไม่กลับมากระท่อม ตอนนั้นมานูเอลได้ชวนเธอเต้นรำเพื่อทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น เธอเองก็คอยตามชายหนุ่ม โดยที่ทั้งคู่อยู่ในสายตาของแจ็คที่กำลังแอบดูพวกเขาอยู่ เช้าวันต่อมาแจ็คดำน้ำหาอาหารตามปกติ แต่ครั้งนี้เขาได้พบกับเรือเล็กที่จมอยู่ใต้น้ำเขาจึงใช้แรงที่มีทั้งหมดลากเรือขึ้นมา เมื่อเจนนิเฟอร์กับมานูเอลเห็นก็ยื่นมือเข้ามาแสดงความช่วยเหลือ แต่แจ็คก็ไม่ต้องการ แต่หลังจากนั้นเจนนิเฟอร์ได้เข้ามาคุยกับเขาอีกครั้ง ถามเขาว่าคุณจะเดินทางยังไง คุณไม่มีลูกเรือ ไม่มีคนนำทาง ความหมายของเธอคือต้องการจะออกไปจากที่นี่พร้อมกัน3คน แจ็คตอบว่าเขาจะล่องเรือไปทางทิศเหนือกับตะวันออกเฉียงเหนือ และจะเดินทางในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น ตกดึกเจนนิเฟอร์มาเล่าให้มานูเอลฟัง แจ็คก็ตะโกนสวนมาว่าเธอต้องการไปด้วยเลยมาคุยกับฉัน แต่มานูเอลก็ไม่ได้ว่าอะไร และจากนั้นทั้งคู่ได้ลงไปว่ายน้ำพร้อมกับมีสัมพันธ์กันอีกครั้ง และวางแผนจะขโมยเรือของแจ็ค ซึ่งแจ็คก็เห็นเหตุการณ์บาดใจนี้ทุกอย่าง รุ่งเช้าแจ็คได้ลงน้ำเพื่อไปหาปลามาประทังชีวิต จังหวะนั้นมานูเอลที่กำลังล้างปลาอยู่ ได้เห็นแจ็คกำลังเผลอพอดี จึงชวนเจนนิเฟอร์มาขโมยเรือ เพื่อจะพากันหลบหนีออกมาจากเกาะ แม้ว่าแจ็คจะเห็นทั้งคู่ แต่เขาไม่ได้โวยวายหรือตื่นตูมอะไรมากนัก เขากลับนั่งพักอย่างสบายใจ เอาปลามากินพร้อมเผากระท่อมของมานูเอล เหมือนกับว่าแผนการบางอย่างที่วางไว้ประสบความสำเร็จ ทางด้านมานูเอลกับเจนนิเฟอร์ ซึ่งตอนนี้ลอยเคว้งไร้จุดหมายอยู่กลางทะเล และรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติบางอย่าง นั่นคือเรือของพวกเขาเกิดรั่วขึ้นมา โดยทั้งหมดเป็นแผนของแจ็คที่ทำให้เรือรั่วไว้ตั้งแต่แรกแล้ว พร้อมตั้งใจให้ทั้งคู่ขโมยมันไป เพื่อให้ทั้งสองคนนั้นจมน้ำตายในที่สุด แต่ก็ยังโชคดีที่ทั้งสองคนว่ายน้ำกลับมายังเกาะได้ แจ็คที่เห็นจึงหยิบฉมวกไม้ติดมือมา พร้อมกับตัดสินใจฆ่ามานูเอลทิ้ง แม้เจนนิเฟอร์จะลังไว้แค่ไหน แต่ก็เอาเขาไม่อยู่ แจ็คได้ปาฉมวกไม้ปักเข้ากลางหลังมานูเอลอย่างจัง และเขาเตรียมจะซ้ำให้ตาย แต่มานูเอลก็หนีรอดไปได้ แจ็คที่ตอนนี้กู่ไม่กลับแล้ว ได้จับเอาเจนนิเฟอร์มัดกับเสา เพื่อใช้เธอเป็นเหยื่อล่อมานูเอลให้ออกมา และทำอาวุธไว้เตรียมพร้อม จากนั้นมานูเอลก็มาตามนัด เขาได้เข้าไปโจมตีแจ็ค ทั้งคู่อัดกันอย่างสะบักสะบอม สุดท้ายเจนนิเฟอร์ก็สามารถพามานูเอลหนีออกมาได้สำเร็จ รุ่งเช้าของอีกวัน ภาพจะเผยให้เห็นมาเรียที่กำลังทำของใส่มานูเอล โดยใช้ตุ๊กตาฟางเป็นตัวแทน กลับมาที่เจนนิเฟอร์ เธอได้พาชูล็อกมาทำแผลที่โขดหิน และขอให้เขาหนีไปจากที่นี่ แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผล เพราะมานูเอลต้องการตัดสินกับแจ็คให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลย ส่วนทางแจ็คที่เตรียมพร้อมเต็มอัตราศึกก็ได้ออกตามไล่ล่าทั้งคู่อย่างเอาเป็นเอาตาย ซึ่งอาจจะเป็นผลพวงมาจากคำสาปของมาเรียด้วยก็เป็นได้ทำให้แจ็คเหมือนกับเห็นทุกอย่างที่ทั้งคู่ทำเห็นทุกทางที่ทั้งคู่กำลังจะหนีไปทำให้เขาสามารถแกะรอยได้อย่างง่ายดายจนมาถึงกลางป่า ตอนนั้นมาเรียได้เอาไก่มาเชือดเพื่อทำพิธี ก็ประจวบเหมาะกับเลือดของมานูเอลที่หยดลงบนหัวของแจ็คพอดี เจนนิเฟอร์ขอให้แจ็คปล่อยมานูเอลไป แต่เขาไม่ยอมและเอาไม้เขวี้ยงใส่ทำให้มานูเอลตกจากต้นไม้ เหมือนกับตุ๊กตาฟางของมาเรียที่หล่นลงพื้นเพราะพิธีกรรมที่ดำเนินต่อไป ทั้งคู่ได้เข้าไปซัดกัน เจนนิเฟอร์ที่เห็นมานูเอลบาดเจ็บจนสู้ไม่ได้ เธอจึงกระโดดลงมาช่วยเขา มานูเอลใช้แรงเฮือกสุดท้าย ลุกขึ้นไปหยิบหินก้อนใหญ่ หมายจะทุ่มใส่หัวของแจ็ค แต่กลับเสียหลักล้มไปทับฉมวกไม้ จนสุดท้ายมานูเอลก็ตายคาที่ เหมือนกับตุ๊กตาฟางของมาเรีย และเธอก็ได้กรีดร้องออกมาด้วยความสะใจ วันเวลาผ่านไป1 ปี ได้มีเรือชื่อทีสตาร์เข้ามาทิ้งสมออยู่ใกล้กับเกาะพร้อมกับมีเรือเล็กแล่นเข้ามา บนเรือมีชาวประมงและเด็กอีก2 คน ทั้งหมดได้เดินมาที่กระท่อม เจนนิเฟอร์ได้ยินเสียงคนจึงลุกขึ้นมาดู เธอดีใจเป็นอย่างมากที่มีคนมาบนเกาะแห่งนี้ และเธอบอกคนเหล่านั้นว่า ติดอยู่บนเกาะนี้มาปีกว่าแล้ว พร้อมกับถามว่าไม่รู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น กับเรือมาลาทานี้บ้างเลยเหรอ ชาวประมงก็ตอบกลับว่าไม่ แต่เขาได้ยินจากสัญญาณวิทยุเลยออกตามหา ก่อนที่ทั้งหมดจะขึ้นเรือออกไปจากเกาะแห่งนี้ ก่อนไปเจนนิเฟอร์หยิบเอาไฟแช็กของแจ็คติดไปด้วย และแจ็คที่ดำน้ำหาปลาอยู่ เขาก็ได้โผล่หัวขึ้นมาเห็นเรือลำนั้น เขาหัวเราะออกมาอย่างดีใจพอจะได้ออกไปจากที่นี่สักที แต่เจนนิเฟอร์ที่เห็นกลับไม่แสดงทีท่าอะไร พร้อมกับปล่อยให้แจ็คลอยคออยู่ในน้ำอย่างโดดเดี่ยว และหนัง ก็ได้จบลงไป เอาละครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับหนังเรื่องนี้เป็นแนวเอาชีวิตรอดบนเกาะร้าง แต่แบบชิงรักหักสวาทด้วยนะครับลองหาหนังเต็มๆมาดูกันนะครับเพราะมันจะมีซีนสวยๆฉากสวยๆให้ดูกันอีกเพียบเลยโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง 6xDuck ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ